Nanny Yummy สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องซุผู้ซุคน วันนี้มาพ้อกับแนนคือเก่าเนาะจ้า Hello everyone, welcome to Nanny Yummy Channel. มื้อนี้แนนจะบ่มีหยังมาสู่พี่น้องกินเนาะจ้ะ แนนจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เกี่ยวกับความรู้ที่แนนพอมี แล้วก็เคยเจอกับประสบกับตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มันก็มีการเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แนนสิมาเว้าเรื่องค่านิยมของการเอาสามีฝรั่ง หาสามีฝรั่งเนาะจ้ะ ว่ามันเป็นแนวใด ก่อนอื่นแนนก็ต้องบอกว่าแนนก็บ่เถียงเนาะจ้ะว่าเป็นหยังแนนคืออยากได้สามีฝรั่ง เพราะทุกคนความลำบากเนาะจ้ะ มันบ่คือกัน ความทุกข์ความยากตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮามา มันบ่คือกันเนาะจ้ะ บางคนเกิดมาในครอบครัวที่แบบว่า มีเงินมีทอง มีรถมีบ้าน มีอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสุขสบายอยู่แล้วนะจ้ะ เว้าง่ายๆซะเนาะ แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้มีบ้าน มีรถ มีอิหยัง มีแค่มีเงินใช้ไปแต่ละมื้อจ้ะ หรือบางคนอาจจะบ่มีแม้กระทั่งเงินจะซื้อข้าวกินเนาะจ้ะ ครอบครัวของแต่ละครอบครัวบ่คือกันเนาะจ้ะ แนนบ่อยากให้เอาคำอิหยังมาตัดสินทั้งสิ้นจ้ะ เพราะว่าแต่ละคนเฮาบ่ไปสามารถตัดสินครอบครัวคนอื่นได้ว่าความเป็นมาของเจ้าเป็นแนวใดเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า แนนบ่เถียงคือกันแหละจ้ะ ที่แนนบอกแนนบ่เถียงดอกจ้ะ เป็นหยังคืออยากได้สามีฝรั่ง เพราะอยากให้ชีวิต ทุกคนอยากให้ชีวิตดีขึ้นจ้ะ อยากให้ชีวิตตัวเองสุขสบาย อยากให้ตัวเอง ครอบครัวตัวเองสุขสบาย มีเงินมีทองใช้ มีหน้ามีตาเพิ่มขึ้นเนาะจ้ะ จากคนใดที่แบบว่าครอบครัวฐานะยากจน พอได้มีสามีฝรั่งก็ส่ำว่าอ้าปากขึ้นเนาะพี่น้อง ได้ลืมตาอ้าปากกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ถึงจะบ่ร่ำบ่รวย แต่ก็พอมีพอกิน บ่ได้แบบว่าจนคือแต่กี้เนาะจ้ะ จนบ่ต้องมีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำกินน่ะนะพี่น้อง ไผบ่เคยเจอก็เว้าบ่ได้ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือสิบ่รู้สึกสำหรับคำนั้นว่าคำว่าจนมันเป็นแบบใด สำหรับแนนนี่ แนนสิมาเว้าให้พี่น้องฟังเลยจ้ะว่าเป็นหยังชีวิตแนนเป็นความเป็นมามันเป็นแนวใดแต่น้อย เป็นหยังแนนคือแสวงหาสามีต่างชาติว่าติ ก่อนอื่นเลยแนนก็ย้อนไปตั้งแต่อันสมัย ประมาณ 25 ปีที่แล้วนะจ๊ะ 25 ตอนที่พ่อกับแม่แนนยังอยู่นำกัน และตอนที่แม่แนนยังบ่เสียเนาะจ๊ะ แม่แนนเสียไปประมาณ 24 25 ปีแล้วได้จ้ะพี่น้อง ตอน 24 25 ปีที่แล้วน่ะ แนนกับพ่อ แนนกับครอบครัว แนนมีพ่อมีแม่เนาะจ๊ะ แล้วก็แนนเป็นลูกคนเดียวเด้อจ้ะ ที่จริงมีอ้ายอยู่ผู้หนึ่งจ้ะ แต่ว่าอ้ายเสียตั้งแต่แนนอายุ 2-3 ขวบจ้ะ เพิ่นถืกหมาบ้ากัดเนาะจ้ะ แล้วทีนี้แม่กับพ่อเพิ่นบ่ได้ พาไปฉีดยาครบเข็มอะนะจ๊ะ พิษมันเลยกำเริบ ก็เลยชัก ก็เลยเสียชีวิตจ้ะ ส่งโรงพยาบาลบ่ทันจ้ะพี่น้องจ้ะ เสร็จทีนี้แม่แนนกับพ่อแนนก็พากันย้ายลงไปอยู่ทางใต้ ไปอยู่สงขลาเด้อจ้ะ แนนเคยอยู่สงขลา 7 ถึง 8 ปีพุ้นละจ้ะ อย่างบ่ 6-7 ปี แนนจำบ่ได้ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ 6 7 บ่เกิน 8 ปีดอกจ้ะ แนนจำบ่ได้เนาะจ้ะ แต่ทีนี้แนนก็ด้วยความที่ว่าพ่อแม่ก็รักแหละจ้ะ เพราะว่ามีลูกเหลือลูกผู้เดียวเนาะจ้ะ ก็ชีวิตยังน้อย ตอนที่แม่ยังอยู่น่ะจ้ะ ก็สุขสบายอยู่จ้ะ เพราะว่าพ่อแม่เฮ็ดงานเนาะจ้ะ พ่อแม่เฮ็ดงานก็ส่งเสียเฮาผู้เดียว ก็แบบ ก็ใช้ชีวิตคือเด็กน้อยทั่วไปจ้ะ พอมีกินมีอยากเนาะจ้ะ บัดนี้พอแม่เสียตอนแนนนั้นขึ้น ม.1 จ้ะ แม่ของแนนเกิดอุบัติเหตุจ้ะ แม่ของแนนถูกรถพ่วงอะจ้ะ ชน แล้วพอดีแม่ก็เข้าไปอยู่ในระหว่างล้อรถพ่วงอะจ้ะ ทีนี้ล้อรถข้างหลังก็เหยียบ ก็เละเบิดจ้ะ ช่วงนี้เละเบิดเนาะจ้ะ ก็บ่อยากมาเว้าปานใดดอกจ้ะ มันก็เป็นความทรงจำที่แบบ มันเฮ็ดให้คิดฮอดแม่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็บ่อยากดราม่าเลยเนาะ อยากมีแม่คือคนอื่นเนาะ พอเฮาสุขสบายขึ้นมาก็อยากมีแม่ แล้วแนนก็ต้องเล่าอีกต่อนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษทีจ้ะ แล้วทีนี้แม่แนนเสีย ชีวิตแนนก็เปลี่ยนจ้ะ แนนเปลี่ยนหม่องใดว่าติ ตอนที่แม่แนนถูกรถชนน่ะ เฮ็ดพิธีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนนก็คิดว่า เออ โอเค ก็ยังมีพ่ออยู่เนาะจ้ะ เออ พ่ออยู่ก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็ทางบริษัทรถพ่วงก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งจ้ะ บ่หลายปานใดดอกจ้ะ แต่ก็โอเคในระดับหนึ่งจ้ะ ให้ชดใช้ในค่าเสียหายน่ะเนาะจ้ะ แล้วก็ให้เงินก้อนเป็นทุนการศึกษา แต่ทุนก้อนการศึกษานั่นก็ในบัญชีจะเปิดเป็นสองชื่อจ้ะ จะเป็นชื่อพ่อแนนกับชื่อแนนเนาะจ้ะ เปิดเป็นบัญชี ตอนแรกพ่อเพิ่นก็ว่าจะเก็บเงินอันนั้นล่ะจ้ะ ไว้ให้แนนเป็นศึกษา เป็นทุนการศึกษา แต่มันก็บ่ใช่จ้ะพี่น้อง ผ่านไปได้ 3 เดือน ที่จริงมันต้องเบิกสองคนแม่นบ่จ้ะ บัญชี บ่จ้ะ พ่อแนนลักเอาไปเบิกไปเบิดจ้ะ เงินน่ะจ้ะ แนนบ่รู้อิหยังจักอย่างเลยจ้ะ มารู้อีกทีคือเงินเบิดแล้ว ประมาณ 2 เดือนน่ะจ้ะ 2 เดือนที่หลังจากแม่เสียเลยจ้ะ บ่เกินนี้ดอก เงินก็เบิด แนนก็เป็นลูกเนาะจ้ะ แนนก็เว้าหยังบ่ได้ บ่จักเนาะจ้ะ เพราะว่าพ่อก็คือพ่ออะเนาะจ้ะ เงินเพิ่นอยากจะเอาไปใช้หยังก็เอาไปเนาะจ้ะ ตอนนั้น แต่แนนคิดก็คิดว่ามันเป็นทุนการศึกษาแนนเนาะ นึกว่าเพิ่นจะเก็บไว้ให้แนน มันก็บ่แม่นพี่น้อง ผลสุดท้ายพ่อแนนก็ใช้เงินจนเบิดจ้ะ บ่มีหยัง บัดทีนี้ พ่อก็ติดการพนันเนาะจ้ะ พอเว้าง่ายๆซะ บ่ได้อยากมาประจานพ่อดอก พ่อก็ติดการพนัน แล้วก็ได้เมียใหม่จ้ะ หลังจากนั้นแม่ได้เสียได้ 3 เดือน พ่อก็มีเมียใหม่ พอมีเมียใหม่ แนนกับแม่ใหม่ก็ตามธรรมดาแหละเนาะจ้ะพี่น้องจ้า น้อยคนที่ว่าลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงจะถูกกันน่ะนะพี่น้อง แล้วทีนี้ก็ระเหาะระแหงกันมาเรื่อยๆนี่แหละจ้ะ ก็แบบบ่เป็นตาอยู่น่ะพี่น้อง แล้วทีนี้พ่อก็เฮ็ดงานก็มีแต่เล่นการพนันเนาะจ้ะ มันก็บ่มีเงินมาส่งเสียแนน ทีนี้แนนตอนนั้นกำลังอยู่ ม.1 เนาะจ้ะ ม.1 เด็กน้อยกำลังกินเนาะพี่น้อง 12 13 14 ปีนี่แหละจ้ะ กำลังกิน กำลังแบบเจริญเติบโตนะจ้ะ แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยจ้ะ พ่อบ่มีเงินให้ไปโรงเรียน บ่มีแม้แต่บางมื้อแบบข้าวกินก็บ่ได้กินเด้อพี่น้อง เป็นหยัง แนนไปโรงเรียน แนนได้แต่ค่ารถ เหมือนตอนนั้นประมาณ 10 บาทนี่ล่ะจ้ะ ค่ารถไปโรงเรียนจากบ้านไปโรงเรียนก็ประมาณอัน 30 ถึง 40 นาทีจ้ะ ขึ้นรถสองแถวไป ลางเทื่อก็รถบัสจ้ะ รถบัสตอนอยู่ทางใต้นะจ๊ะ แนนอยู่บ้านคลองแงะจ้ะ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลานะจ๊ะ แต่กี้ แล้วทีนี้แนนอยู่คลองแงะ แต่แนนไปเรียนอันอยู่สะเดาจ้ะ อยู่สะเดา เพราะว่าอันแนนได้ทุนโรงเรียนเนาะจ้ะ ก่อนที่แม่แนนเสียนั่น อันแนนอยู่ประถม แล้วทีนี้นั่นผลการเรียนอีหยังมันดีนะจ๊ะ แล้วทีนี้อาจารย์เพิ่นมีเอื้อยเพิ่นเป็นครูอยู่โรงเรียนสะเดา เพิ่นก็เลยให้ทุนการศึกษาแนนไปเรียนที่นั่นจ้ะ แนนก็เลยได้ไปเรียนอยู่สะเดาจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็พ่อติดการพนันเนาะจ้ะ แล้วก็บ่มีเงินแม้จะให้ลูกไปโรงเรียนจ้ะ ได้เงินไป 10 บาท พอได้ค่ารถไปกลับพี่น้อง เวลาฮอดเบรกมา พอเบรกเนาะ พักเที่ยงเนาะ โรงเรียนเนาะจ้ะ มันก็หมู่ชวนไปกินข้าว บ่มีเงินกินข้าวพี่น้อง หมู่ถามว่าไปกินข้าว ได้เวลาเบรกแล้วว่าจ้ะ เจ้าฮู้บ่ว่าข้อยว่าแนวใด ฉันไม่หิวหรอก ทั้งๆ ที่ความจริงนะ มีเงินแค่อันค่ารถกลับบ้านไปกลับ บ่มีเงินซื้อข้าวกินพี่น้อง บ่มีเงิน เจ้าฮู้บ่ว่าความลำบากของข้อยมันปานใด ข้อยเด็กน้อยๆ ข้อยบ่มีเงินกินข้าว ข้อยได้เบิ่งเขาเจ้ากินข้าวนะ ข้อยต้องโรงอาหารน่ะ ข้อยบ่กล้าเข้าเด้พี่น้อง ข้อยเป็นหยังคือแบบว่าจั่งซั้น ข้อยหิว แต่ข้อยบ่มีเงินกินจ้ะ ข้อยบ่มีเงิน พ่อข้อยให้แค่อันค่ารถไปโรงเรียน มีแต่ค่ารถ เป็นหยังข้อยคือว่าความลำบากของแต่ละคนมันบ่คือกัน เป็นหยังค่านิยมว่าเอาสามีฝรั่ง อยากหาสามีฝรั่งก็เพื่อความอยากให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้นนี่ล่ะพี่น้อง มันตันเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าบ่มีเงินกินข้าวเนาะ เห็นหมู่กินล่ะ เจ้าของบ่ได้กินกลับมาบ้าน แนนใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นเป็นอาทิตย์อาทิตย์อยู่จ้ะ ที่บ่ได้กินข้าวที่โรงเรียนเลยนะจ๊ะ บัดทีนี้จะห่อข้าวไปกินกับข้าวอะ มันเหลือหน่อยเนาะจ้ะ ก็ต้องเหลือแบบว่าให้ประคับประคองทางบ้านเฮานำ พ่อแม่อีก แม่เลี้ยงอีก แล้วก็ลูกเพิ่นอีกเนาะจ้ะ ก็บ่ได้ห่อข้าว บ่ได้ห่อหยังไปกินแหละ เวลาหมู่ชวนก็ว่าบ่หิวพี่น้อง แล้วก็หนีไปพุ้นล่ะ ไปทำท่าอ่านหนังสืออยู่ต้นไม้อยู่กลาง ข้างๆ สนามฟุตบอลนะจ๊ะ บ่มีไผฮู้ แนนบ่เคยบอกหมู่ บ่เคยบอกไผเรื่องนี้ แนนบ่เคยบอกไผพี่น้อง มันเก็บ มันเจ็บอยู่ในใจ มันจำซุมื้อนี่ มันจำว่าเป็นหยัง คือบ่อยากสอนให้ลูก ลูกเด็กน้อยซุมื้อนี่โชคดีจ้ะพี่น้อง โชคดีหม่องใด คือว่าพ่อแม่มีเงินซัพพอร์ตลูก ความเทคโนโลยีมันมากขึ้น วิธีหาเงินแต่ละครอบครัวมันก็มากขึ้น เป็นหยังเด็กซุมื้อนี่บางคนน่ะบ่ฮู้จักความลำบากจ้ะ เขาบ่สัมผัสในตรงนั้นจ้ะ พ่อแม่บางคนก็มีแต่ให้ ให้ ให้เนาะจ้ะ แต่แนนแตกต่างจากเด็กน้อยผู้อื่นหลายๆ คน แนนบ่มีเงิน บ่มีเงินกินข้าวตอนไปโรงเรียนน่ะค่ะ ถ้าไผอยู่รุ่นเดียวกับแนนอยู่โรงเรียนสะเดาหั่นเด้อจ้ะ โรงเรียนใหญ่แนนบ่เอ่ยชื่อเนาะจ้ะ แต่เป็นโรงเรียนมัธยมระดับอำเภอของสะเดาอะจ้ะ ถ้ารุ่นเดียวกับแนนก็ประมาณอัน 25 ปีที่แล้วเนาะจ้ะ แนนอยู่ ม.2/7 ถ้าจำได้ก็ทักกันมาเด้อจ้ะ แต่แนนจำหมู่บ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่าแนนเรียนบ่จบ ม.3 ดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นย้าย หลังจากที่เป็นอยู่อย่างนั้น เป็นเกือบเดือนน่ะพี่น้อง ที่แบบว่าพ่อหาเงินให้ได้แค่อันค่ารถไปโรงเรียนน่ะ อยากไปก็ไป เพิ่นว่า บ่อยากไปก็อยู่บ้านเนาะจ้ะ คือบ่มีปัญญาส่งแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คือบ่มีปัญญาส่ง แม้กระทั่งค่ารถให้ลูกไปโรงเรียนอะจ้ะ บ่มีปัญญาจ้ะ 10 บาท บางเทื่อน่ะก็บ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ บางเทื่อแนนก็ขาดโรงเรียนเด้จ้ะ บ่แม่นที่จะแบบใช้ชีวิตเด็กน้อยสุขสบายเหมือนคนอื่นจ้ะ เป็นประมาณนั้นเป็นเดือนแล้ว ทีนี้พ่อเพิ่นก็เลยตัดสินใจจ้ะ พ่อตัดสินใจย้ายแนนออกจากสะเดาจ้ะ ออกจากหาดใหญ่สงขลากลับไปอยู่บ้านนอกจ้ะ ไปอยู่บ้านนอก อันอยู่มุกดาหารจ้ะ ไปอยู่มุกดาหารก็พ่อก็ถิ่มแนนไปคือเก่าแหละจ้ะ ถิ่มให้อยู่กับยายกับญาติพี่น้องป้าน้าอาแหละจ้ะ ตามมีตามเกิดตามประสาบ้านเฮาแหละจ้ะ เขาเจ้าก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็มีลูกมีเต้ากันเบิดเนาะจ้ะ ที่ต้องรับผิดชอบ คือพ่อก็เอาแนนไปเป็นภาระของเขาเจ้าจั่งซี้นะพี่น้อง บางมื้อแนนก็ได้เงินไปโรงเรียนอยู่จ้ะ บางมื้อก็ยายให้แหน่ อาให้แหน่ ตาให้แหน่ ผู้นั้นผู้นี้ให้แหน่จ้ะ เทื่อละ 20 บาทหยังจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง พอได้ค่ารถค่ากิน แต่บ้านนอกเฮา มันก็บ่ได้แพงเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็คืออย่างว่าแหละ บางเทื่อแนนไปอยู่กับอานะ แนนยังเคย คุณเคยได้กินไข่หน่วยหนึ่งสามคนพี่น้องบ่จ้ะ แชร์กันกินน่ะ คุณเคยบ่ ถ้าคุณบ่เคย คุณอย่ามาเว้าให้แนนเด้อจ้ะว่า โอ้ย ค่านิยม เอาแต่ผัวฝรั่งจั่งซี้ อยากรวย ร่ำรวย อยากสบาย แนนบ่เถียงดอกจ้ะ เพราะแนนลำบาก แนนลำบาก แนนยอมรับว่าแนนลำบาก คุณ ไผบ่รู้ ไผบ่เห็น ไผบ่เคยสัมผัส อย่ามาเว้า อย่ามาตัดสินแนน เห็นแนนเป็นจั่งซี้ คิดว่าแนนสบายมาแต่น้อยบ่ เจ้าคิดผิด ไปถามเบิ่งเลยจ้ะ ชีวิตข้อยในหมู่บ้านข้อย ชีวิตข้อยบ่ได้สุขสบายเด้อจ้ะ ชีวิตข้อยลำบากคือหยังนี่ คือจั่งว่าแหละเนาะ คนมันขาดแม่เนาะ ตอนแม่อยู่น่ะ แม่ฮักเฮาเนาะ มีหยังก็ให้ลูกให้กินหยังจั่งซี้ บัดมีพ่อ พ่อก็คือพ่อแหละจ้ะ แต่ว่าผู้ชายเนาะ แนนก็บ่อยากว่า แนนบ่ได้หมายถึงผู้ชายทุกคนเนาะจ้ะ แนนบ่ได้หมายถึงผู้ชายทุกคน ผู้ชายดีมันก็มี ผู้ชายบ่ดีมันก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แนนก็บ่ได้ว่าพ่อแนน แต่โดยความที่แบบว่าแนนแค่เอามาแชร์ซื่อๆ พ่อคือพ่อ แนนก็ยังเคารพพ่อแนนคือเก่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเกิดมาเนาะจ้ะ แนนก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่นดอกจ้ะ บางเทื่อมีฮ้ายกันบ้าง เถียงกันบ้าง ตามประสาพ่อแม่ลูกหั้นแหละจ้ะ ความดีของเพิ่นก็หลาย ความบ่ดีของเพิ่นก็มีนะจ๊ะพี่น้อง แต่เฮาบ่เคยลบหลู่ บ่เคยหยังเพิ่นดอกจ้ะ แต่แค่มาแชร์ให้พี่น้องฟังว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับแนน และที่คุณมาด่ามาอันว่าแนนมักกินอันปลาร้า และยังอยากไปกินไส้กรอกอันต่างประเทศ ไปมักค่านิยมคักเนาะ มักไปหาผัวฝรั่ง ไปเอาผัวฝรั่ง แล้วก็บ่ต้องกลับมาเมืองไทยเด้อ คุณมาห้ามแนนได้จั่งใดจ้ะ บ่ให้แนนกลับเมืองไทย แนนรักเมืองไทย แนนฮักเมืองไทย แนนเกิดเมืองไทย แนนก็อยากไปตายอยู่เมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาว่าให้แนน อย่ามาห้ามแนนกลับเมืองไทย เจ้าสิมีมาดราม่าเฮ็ดหยังเรื่องแค่นี้ แนนอยากบอกเจ้าว่าเจ้าเอาหยังมาตัดสินแนน เจ้าฮู้ความเป็นมาของแนนล่ะบ่ เจ้าคือเว้าจั่งซั้นใส่แนน ถ้าเจ้าย้อนกลับไป เจ้ามากลับมาแล้วกลับมาฟังข้อยเด้อ คนที่บอกให้ข้อยว่าอย่ากลับไปเด้อนะ ได้ผัวฝรั่งแล้วอย่ากลับไปเด้อ บัดนี้นะ ถ้าลูกสาวเจ้า ถ้าเจ้ามีลูกสาว เจ้าสิเว้าจั่งซั้นกับลูกสาวเจ้าบ่ ข้อยถามเจ้าแหน่ หรือญาติพี่น้องเจ้า เจ้ามีแล้วเขาได้ผัวต่างชาติน่ะ เจ้าห้ามเขาเด้อ เจ้าห้ามพวกเขาเด้อกลับนั่นน่ะ เจ้าห้ามญาติเจ้า ห้ามลูกสาวเจ้าหั้นเด้อกลับนะ เจ้าบ่ต้องมาห้ามข้อย ข้อยรักประเทศไทย ข้อยรักอาหารการกิน ข้อยรักพี่น้องข้อย ข้อยฮักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคนไทย แค่ข้อยได้ผัวฝรั่งข้อยผิดซะบ่ ฮะ ข้อยถามเจ้าแหน่ ข้อยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ข้อยลำบากตอนยังน้อยๆ มา ข้อยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ข้อยอยากให้ทุกคนที่อยู่ข้างๆ ข้อยสุขกินดีอยู่ดี มันผิดบ่ ฮะ ถึงข้อยสิซ่อยเหลือเขาหยังบ่ได้มากมายตอนนี้นะ แต่ข้อยก็พยายามเฮ็ดอยู่จ้ะ ข้อยพยายามเฮ็ดอยู่ ข้อยพยายามหาทุกวิถีทางที่ ในทางที่สุจริตจ้ะ ที่จะซ่อยเหลือครอบครัวของข้อย ข้อยผิดบ่ เจ้ามาฟังชีวิตข้อยก่อนเด้อจ้ะ ก่อนที่จะมาว่าข้อยจั่งซั้น เอาผัวฝรั่งมักกินปลาแดก ก็ยังสิไปเอาผัวฝรั่งไปเอาไส้กรอก ไปกินไส้กรอก แล้วก็บ่ต้องกลับมาเหยียบเมืองไทยน่ะ เจ้าอย่ามาห้ามข้อยเด้อ เจ้าอย่ามาห้ามข้อย เจ้าอย่ามาเว้าใส่ข้อย เจ้าเคยอดละบ่ เจ้าเคยอดคือข้อยบ่ ตอนข้อย 12 13 ปีน่ะ ข้อยอดกินข้าวนะ ข้อยต้องมาไปโรงเรียนเบิ่งหมู่นะ เบิ่งหมู่กินข้าวน่ะ แล้วบอกตัวเอง บอกหมู่ว่าข้อยบ่หิวน่ะ ทั้งๆ ที่ข้อยบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อน่ะ แล้วข้อยก็เรียนน่ะ เจ้าต้องมาเป็นข้อยเด้อ ตอนนั้นน่ะ เด็กน้อยน่ะพี่น้อง เด็กน้อยน่ะ เฮาจำได้นะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับเฮาอะ เฮาเลยพยายามดีดโตขึ้นมาเนี่ย สักวันหนึ่งชีวิตกูต้องดีขึ้น สักวันหนึ่งชีวิตเราต้องดีขึ้น ฉันต้องแบบมีกินมีอยาก บ่อดคือตอนฉันอยู่เด็กน้อยน่ะ อันนี้มันทำไมถึงว่าต้องดิ้นรน ทำไมถึงว่าฉันต้องหา เพราะว่าอีกอย่างอะ คนต่างจังหวัดเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็ปลูกฝังว่า ถ้าใหญ่มา ไปหาเอาพุ้นเด้อ ผัวฝรั่งพุ้นเด้อ มันจั่งสิได้แบบอยู่สุขสบาย คือกับบาง อันนี้ก็โดนปลูกฝัง คือก็ได้ยินมาจากคนรอบข้างนะพี่น้อง เขาเจ้าเว้าจั่งซี้ เฮาก็เลยคิดว่า ถ้ามันมีแล้วมันจะได้สุขสบายขึ้น ถามว่ามันดี มันจริงบ่ มันก็จริงจ้ะ แต่ถามว่าได้คนรวยบ่ แนนบ่ได้ได้คนรวยจ้ะ แนนบ่ได้ได้สามีรวย สามีแนนบ่มีหยังให้เด้อจ้ะ บ่มีหยังให้ สามีบ่ได้ให้เงินเดือนเด้อจ้ะ ทุกมื้อนี้แนนหากินเองจ้ะ แนนทำงาน แนนทำงานความสะอาดเด้อจ้ะ เห็นเป็นแบบนี้นะ แนนสู้เด้อจ้ะ แนนสู้ทุกอย่าง แนนบ่ได้เลือกงาน ขอให้เป็นงานที่ได้เงินมา แนนเฮ็ดจ้ะ แม้แต่ความสะอาดไปล้างส้วมล้างขี้ เขาเจ้าห้องน้ำนี่ แนนก็เฮ็ดเด้อจ้ะ เป็นหยังคือเฮ็ด เพราะมันได้เงิน ถึงจะเป็นเงินเล็กๆ น้อยๆ ก็คือเงินนะจ้ะ เพราะว่าหนึ่ง บ่ได้สามีรวยเนาะจ้ะ ซอยสามีทำมาหากิน ถึงว่าแนนบ่ได้ซอยพ่อใหญ่จ่ายค่าอิหยัง แต่ก็คือแนนก็ต้องซอยตัวเองนะ เพื่อที่จะให้มีเงิน มีกิน มีใช้ มีอด เทื่อแบบยามพี่น้องแบบอยากขอซอย หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้นะ แนนก็ต้องเอาเงินส่วนนี้ไปซัพพอร์ตตัวเองแล้วก็ครอบครัว เป็นหยังคือต้องดิ้นรน ก็เพราะความจนไงคะ เป็นหยังคืออยากได้สามี เพราะความจนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความอดความอยากมาตั้งแต่น้อยบ่คือกัน ฉะนั้นคุณอย่ามาตัดสิน เพราะว่าเพียงแค่คุณเห็นแนนนั่งกินข้าวแล้วคุณก็บอกว่า ฉันมักกินปลาแดก แล้วยังจะไปเอาผัวไส้กรอกจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วไปแล้วอย่ากลับมานะ อย่าเอามาตัดสิน อย่ามาตัดสินแนนหรือตัดสินแม่ญิงผู้ใดที่เขาได้สามีฝรั่ง แม้แต่คนรวยนะจ๊ะ บางทีคนสมฐานะ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีความรู้ มีพ่อแม่ให้ความอบอุ่น เขาเจ้าก็ยังหาจ้ะ บ่ต้องไปถามเขาดอก เจ้าเป็นหยัง เขาเป็นหยัง เขาคืออยากได้ ก็เพราะเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นล่ะจ้ะ เพราะเขาบ่อยากอยู่ เขาบ่อยากอยู่แบบเดิมๆ เขาก็ต้องการความเจริญก้าวหน้า อยากเห็นโลกที่เปลี่ยนไป มันเป็นจั่งใด พอมาแล้วมันก็บ่ได้เป็นอย่างที่เฮาคิดเสมอไป แต่ถามว่าคิดผิดไหม ถ้าถามย้อนกลับไปว่าคิดผิดบ่ แนนคิดบ่ผิดจ้ะ แนนคิดบ่ผิดที่แนนอยู่กับพ่อใหญ่ แนนอยู่กับพ่อใหญ่มาเป็น 10 ปีแล้วจ้ะ ถึงลาวจะบ่มีหยังให้แนนเลย บ่มีหยังให้แนนสักอย่าง บ่มีสมบัติหยังให้แนนเลย แนนก็ยังอยู่เพราะแนนฮักลาว แนนสิตนลาว แนนสงสารลาว แนนยอมรับว่าแต่กี้อะก็สิมี อาจจะมีส่วนเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง แต่ทุกมื้อนี้แนนอยู่กับพ่อใหญ่เพราะความรักจ้ะ พ่อใหญ่บ่ได้ให้หยังแนนเด้อจ้ะ แนนบอกตรง พ่อใหญ่ไม่มีอะไรให้แนนเลย แล้วก็ที่บ่ให้ แล้วก็ทุกมื้อนี้ก็บ่ได้ให้หยังแนนนะจ้ะ คือแนนว่าแหละ แต่แนนอยู่เพราะความรัก ความสงสาร ความเข้าอกเข้าใจ ความที่เขาเป็นคนดี ความที่เขาบ่มาตบมาตีแนน เป็นหยังคือแนนคือมักข้อนี้มากเลย เพราะว่าแนนเห็นชีวิตพ่อกับแม่แนนเนาะจ้ะ ตั้งแต่น้อย พ่อนี่ตบตีแม่แนนตลอด เมามาเอาแล้ว ตบตีแล้ว เขาบ่ได้เงินเอาแล้ว ตบตีแม่แล้ว ชีวิตแนนเห็นพ่อตบตีแม่ปากแตกนี่ เข้าโรงบาลน่ะ เย็บมานะพี่น้อง เย็บปากนะ แม่กินข้าวบ่ได้นะ แนนบ่อยากเจอสภาพนั้น แนนบ่อยากเจอ แนนบ่อยาก แนนผ่านความลำบากตรงนั้นมาแล้วเนาะจ้ะ อย่าว่าให้แนน แต่ว่าเป็นหยัง คือไปเอาผัวฝรั่ง คืออยากได้แต่ผัวฝรั่ง ค่านิยมนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ค่านิยมเพราะความปลูกฝังความเชื่อที่ตอนนั้นเฮาบ่ได้เรียนรู้มาว่า มันก็มีทั้งแบบคนบ่รวยเนาะจ้ะ คนที่เขาเจอคนรวยก็คือคนที่แบบ เขาวาสนาดีเนาะจ้ะพี่น้อง เขาคือเขาทำบุญมาเยอะ เนื้อคู่เขาเป็นแบบนั้น ส่วนเนื้อคู่ของเฮาเป็นแบบนี้ เฮาก็ยอมรับเนาะจ้ะ เฮาก็ยอมรับ แล้วก็อยู่กันไปเนี่ย ซอยเหลือกันไป ดูแลกันไป จนกว่าเพิ่นจะไปจากเฮาเนาะจ้ะ ผู้ใดคนใดคนหนึ่งจากกันไปนั่นแหละจ้ะพี่น้อง คือแนนก็อยากแค่แบบว่ามาอธิบายให้ซุมเจ้าฟัง คนที่ดราม่าให้แนนน่ะ มาฟังคลิปนี้เด้อจ้ะ ฟังคลิปนี้ ถ้าแนนคำใดแนนเว้าบ่เป็นจริงนี่ ขอให้แนนนี่มีอันเป็นไปเลยจ้ะ ที่เอาเรื่องที่เด็กน้อย ตั้งแต่เด็กน้อยที่แนนเว้ามาน่ะ มาเว้าขาเป็นความบ่จริงน่ะ ขอให้แนนเป็นหยังภายใน 7 มื้อเลยจ้ะ 3 มื้อ 7 มื้อเลย แต่ชีวิตแนนน่ะ มันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนั้น มันก็ฝังใจมาแบบนั้น มันก็เลยต้องดิ้นรนไงคะ ทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดความสะอาดอะไรจ้ะ ไปล้างส้วม ล้างส้วม ล้างขี้เขาเจ้าอะไรจ้ะ เป็นหยังแนนคือเฮ็ดอะ แนนคือเฮ็ดได้ แนนเลือกงานบ่ แนนบ่ได้เลือกงานจ้ะ แนนเฮ็ดเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นหยุดเด้อจ้ะ หยุดเว้าให้แนน หยุดเว้าให้แม่ญิงอันไทยนำกัน หรือว่าอันแม่ญิงที่เขาเจ้าไปหาผัวฝรั่งน่ะจ้ะ เพราะความลำบากแต่ละคนบ่คือกันเนาะจ้ะ เจ้าสุขสบาย เจ้ามีเงิน เจ้าหาได้ เจ้าก็ดีเจ้าดีไปจ้ะ เจ้าก็ภูมิใจในโตของเจ้าไปจ้ะ ส่วนพวกข่อย พวกข่อยมันก็ดิ้นรนเป็นคนละแบบกันน่ะนะพี่น้อง ทุกคนก็อยากให้มีชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น เจ้าคือกันแหละจ้ะ เจ้าก็คือกัน เจ้าก็อยากให้ครอบครัวชีวิตเจ้ามีกินมีอยาก มีของใช้ มีโน่นมีนี่ เจ้าก็ดิ้นรนคือกันในแบบของเจ้า พวกข่อยก็เมียฝรั่งก็ดิ้นรนในแบบของพวกข่อย ฉะนั้นบ่ต้องมาตัดสินของกันและกันจ้ะ สรุปว่าทุกคนดิ้นรนเพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตที่อยู่รอด มีกินมีใช้ มีแบบหน้ามีตากันเบิดอันไหนจ้ะพี่น้อง ไผก็บ่อยากจนดอก หรือเจ้าอยากจนบ่ ถ้าเจ้าอยากจนเจ้าก็บ่ต้องดิ้นรน เจ้าก็เลือก ก็บ่ต้อง งานใดเจ้าบ่อยากเฮ็ด เจ้าก็บ่ต้องเฮ็ด เจ้าก็เลือกไปจ้ะ เจ้าเลือกได้ เจ้ามีชีวิตนั่น เจ้าอยากอยู่แบบใดเจ้าก็เลือกเอาจ้ะ ชีวิตของเจ้า ชีวิตไผชีวิตมัน บ่ต้องมาเกี่ยวกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บ่ต้องมาดราม่าอิหยังมากมาย ฟังชีวิตข่อย ฟังที่ข่อยเว้าความเป็นมาของข่อยแต่ยังน้อยนี่ปานใด ห่าลางเทื่อข่อยถามหมู่พวกหมู่ข่อยเด้อ ตอนข่อยไปอยู่มุกดาหาร ข่อยไปเรียนโรงเรียนอันในตัวเมืองนะ เป็นหยังเรียนในโรงเรียนในหมู่บ้านบ่ได้ เขาบ่รับจ้ะ ตอนนั้น พอย้ายครึ่งเทอม กลางเทอมบ่ หรือจั่งใดนี่ล่ะจ้ะ อาเพิ่นพาไปสมัครอยู่โรงเรียนอันในหมู่บ้านที่แนนอยู่แหละจ้ะ เขาเจ้าบ่รับจ้ะ โรงเรียนก็บ่รับ เพราะมันไปกลางเทอม ก็เลยดิ้นรนได้มาอัน พาหลานไปสมัครอยู่ในตัวเมือง เขาเจ้ารับจ้ะ ห่าลางมื้ออันหมู่ชวนกินข้าวก็บ่ได้กินคือเก่าพี่น้อง พอได้แต่ค่ารถไปโรงเรียน อยากเรียนเด้ซะ อยากเรียน มักเรียนอยู่พี่น้อง มักเรียนนะ เวลาครูให้เฮ็ดกิจกรรมอิหยังก็เฮ็ด ก็ได้รางวอกรางวัลอยู่จ้ะ แต่ด้วยความที่ฐานะมันจนไงคะ ที่มันต้องดิ้นรนนะคะ มันบ่มีเงินแม้แต่จะกินข้าว มีแต่ค่ารถอะ บางมื้อหมู่ชวนกินอะ บ่เป็นหยังดอก เอ้ย เฮาบ่หิว พุ้น ที่ไหนได้ ฉันมีเงินแค่อันค่ารถกลับบ้าน กับค่ารถไปโรงเรียน พี่น้าป้าอารวมให้ รวมเงินให้ไปโรงเรียน ห่าลางเทื่อน่ะ ก็บ่อยาก บางเทื่อน่ะก็คิดแล้วบ่อยากขอ บ่อยากขอเขาเจ้า เพราะเป็นหยัง เขาเจ้าก็มีลูกของเขาเจ้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะพี่น้อง ซุมเจ้าบ่รู้ความเป็นมาของข่อย อย่าตัดสินข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยขอร้อง ถ้าอันใดข่อยเว้าบ่เป็นความจริงนี่ ขอให้ข่อยมีอันเป็นไปโลด ข่อยบอกเจ้าตรงนี้แหละ หยุด หยุด หยุดเอาคำอันเห็นเขาได้ผัวฝรั่งแล้วก็ไปดูถูกเขาจั่งซั้นจั่งซี้ อย่าดูถูกคน อย่าดูถูกกัน อาชีพใดคือกัน บ่ว่าเห็นเขาเฮ็ดงานอิหยัง คนเก็บขยอกขยะหรืออิหยัง บ่ต้องไปดูถูกเขาพี่น้อง ซอยส่งเสริมเขา ชื่นชมเขาเถอะจ้ะ ให้เขามีกำลังใจ บ่แม่นเหยียบย่ำเขาลงไปอยู่ใต้ตีนซุมเจ้าพู้นน่ะ มันบ่แม่นจ้ะ สังคมทุกมื้อนี้น่ะ นานาจิตตังต่างคนต่างคิดเนาะจ้ะแนนบ่ห้ามความคิดไผดอกจ้ะแต่ว่าอย่ามาว่าให้แนนอย่ามาห้ามแนนกลับเมืองไทยแนนฮักเมืองไทยแนนฮักพี่น้องแนนฮักทุกคนแนนฮักอาหารไทยแนนเกิดอยู่เมืองไทยและก็แนนก็จะกลับไปตายอยู่เมืองไทยเด้อจ้ะพี่น้องแนนจะขอเว้าเท่านี้ชีวิตทุกคนบ่คือกัน คุณสุขสบายเชิญจ้ะเพราะว่าคุณสุขสบาย คุณเว้าได้เว้า แต่อย่ามาห้ามคนอื่น อย่าเอา ไอ้หยังมาตัดสินคนอื่น สำหรับคลิปนี้แนนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะให้คนที่ดราม่าแนนห้ามแนนกลับเมืองไทยนะมาเบิ่งเลยจ้ะมาฟังคลิป ถ้าคุณลูกคุณเป็นแบบใดผัวฝรั่งหรือญาติคุณได้ผัวฝรั่งน่ะ คุณสิห้ามเขาบ่คุณสิห้ามลูกคุณบ่ให้เมือเมืองไทยซะบ่ แนนสิท่าเบิ่งเด้อจ้ะแนนสิท่าเบิ่งเจ้าห้ามเขาบ่ สำหรับคลิปนี้ก็แนนมา แชร์ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเป็นหยังคือว่าค่านิยมเอาผัวฝรั่งโดยเฉพาะคนอีสานนี่เพื่อความอยู่รอดค่ะ เพื่อความดิ้นรนเพื่อความที่จะหนีพ้นความจนค่ะหนีพ้นความจนอยากให้ตัวเองหนีพ้นความจนอยากให้ตัวเองมีกินมีอยากมีเงินมีทองใส่นะจ๊ะให้สุขสบายบ่ให้คือสมัยเด็กน้อย แค่นั้นล่ะจ้ะ จบข่าวนะจ๊ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ถ้า มักกะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Nanny Yummy เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ